วันนี้ผมมาเดินเล่นกันอยู่ที่ trail บนเทือกเขาวาซาชครับ ซึ่งก็เป็นเทือกเขาที่อยู่ในรัฐยูทาห์ ประเทศอเมริกานะครับ ก็เป็น เมืองบ้านเกิดของเสื้อผ้า แบรนด์ Kuhl ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ แบรนด์ Kuhl ถึงแม้จะเป็นเสื้อผ้าจากอเมริกาเมืองหนาวยูทาห์ แต่ว่ามีเสื้อผ้าที่เหมาะกับบ้านเราอากาศร้อนชื้นอย่างบ้านเราด้วย อย่างตัวที่ผมชอบมากนะครับก็คือ กางเกง Kontra Air ตัวนี้นะครับ เสื้อผ้าทุกอย่างของ Kuhl เนี่ย จะมีจุดเด่นอยู่ 3 ประการด้วยกันนะครับ ที่ผมเห็น 1 ก็คือวัสดุนะครับ เสื้อผ้าทุกตัวของ Kuhl เนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นวัสดุเฉพาะ ซึ่ง Kuhl เนี่ยเขาจะทำการวิจัยและพัฒนาขึ้นมาร่วมกับผู้ผลิต ผ้าวัสดุผ้าเหล่านั้น ไม่มี ขายในท้องตลาดนะครับ เป็นของเขาโดยเฉพาะ อย่างที่ 2 ก็เรื่องของการออกแบบนะครับ การออกแบบ ที่เขาเรียกว่า pattern ของเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อหรือแจ็คเก็ต จะถูกออกแบบให้เข้ากับสรีระของคน แล้วก็ ออกแบบอย่างประณีตมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไง อย่างที่ 3 ก็คือความประณีตของการตัดเย็บ ลองมาดูกางเกงตัวโปรดของผมตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Kontra Air ถึงแม้จะมาจาก ยี่ห้อ Kuhl ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนาวๆอย่างยูทาห์เนี้ยแต่เป็นกางเกงที่เหมาะมากสำหรับพื้นที่ร้อนชื้นอย่างบ้านเรา ลองมาดูกันตัวนี้นะครับ Kontra Air ตัวที่ผมใส่เนี่ย พิเศษยังไงในเรื่องของการอย่างแรกก็คือดูเรื่องของ วัสดุนะครับ วัสดุ เป็นผ้าเนื้อผ้าที่เรียกว่า Kontra เป็นผ้าพิเศษของ Kuhl นะครับ มี ความบางเบามากๆนะครับ น้ำหนักเพียง 121 กรัมต่อตารางเมตร ซึ่งหมายถึงว่ากางเกงทั้งตัวเนี่ย น้ำหนักไม่ถึง 200 กรัมนะครับ แล้วแต่ว่าขนาด จะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็น้ำหนักก็ ยังไงก็เล็กและเบามาก ถ้าเราเดินทางนะครับเนี่ยพับ เหลือแค่นี้เองไม่กินที่ในเป้นะครับ แล้วก็หนักเบา เป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ เป็นผ้าที่ผสม ระหว่างวัสดุสังเคราะห์แล้วก็ cotton เข้าด้วยกันนะครับทำให้มันมีวัสดุเป็นคุณสมบัติที่ดี ต่อมาก็คือเรื่องของการออกแบบให้เข้ากับสรีระคน ลองดู การออกแบบ pattern นะครับของกางเกงของ Kuhl ก่อน จะสังเกตเห็นด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้าของกางเกงนี่ด้านหลัง จะเห็นว่า ด้านหลังของเอวเนี่ยจะยกสูงขึ้นมา ก็คือให้เข้ากับสรีระของคน เพราะคนเรา ข้างหน้าข้างหลังไม่ได้เท่ากันนะครับเอวด้านหน้าด้านหลัง ตรงนี้เรียกว่า easy ride นะครับ easy ride curve โอเค easy ride curve เนี่ยนะครับ ที่โค้งขึ้นมาเนี่ยทำให้เข้าสรีระของคนทำให้นั่ง ทำให้ใส่สบายนะครับ โดยเฉพาะตอนนั่งนะครับ โค้งมาอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ลองดูตรงหัวเข่า นะครับ หัวเข่าเนี่ยก็จะ มีการ แยก pattern เห็นไหมครับตรงนี้ทำเป็นมุม ทำให้ เข้ากับสรีระของคนเพราะคนเราไม่ได้ยืน ตัวตรงเข่าตรงตลอดเวลาเราจะยืนนอนนิดนึงนะครับและขณะเดียวกันที่เราเดินปีนป่ายต่างๆ ขากางเกงก็จะไม่เข้ามากีดขวางการขยับเคลื่อนตัวของเรานะครับอันนี้เรียกว่าจุดของหัวเข่า จุด ตรงเป้านะครับเป้ากางเกงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังแปะกันเหมือนกางเกงทั่วไปจะสังเกตว่า ส่วนเป้าเนี่ยจะโค้งนะครับโค้งแล้วก็มีผ้าหนึ่งชิ้นที่ต่อตรงกลางเพื่อทำให้มี ช่องว่างที่เราจะขยับตัวได้ไม่ว่าจะลุกจะนั่งนั่งยองๆปีนป่ายต่างๆก็ ไม่อึดอัดไม่รัดจนหน้าเขียวนะครับ จุดเล็กจุดน้อยนะครับที่ kuhl คิดไปหมดแล้วก็ใส่เข้ามาในกางเกงของเขา ก็คืออันนี้เรียกว่า Italian Snap นะครับ Italian Snap เนี่ยก็คือแทนที่จะมีกระดุมในตรงเป้ากางเกงนะครับก็เป็น back lock นะครับที่แข็งแรงมาก นะครับกระดุมไม่ต้องกลัวเราเป็นกระดุมเนี่ยอาจจะไปขาดในป่าได้แต่ Italian Snap เนี่ยไม่มีทางขาดยิ่งดึง ยิ่งแข็งแรงนะครับ นอกจากนั้นมีของยุโรปอีกอย่างหนึ่งปนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อันนี้ Italian Snap ใช่ไหมครับอันนี้ เรียกว่า French Fly ต้องออกเสียงก็ชัดไม่ใช่ French fry ที่กินกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ French Fly อันนี้ เป็นกระดุมที่ซ่อนอยู่ด้านในผมก็ไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร เพิ่งได้รับคำอธิบายครับว่า ถ้ามีกระดุมอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ รูดซิปติดกระดุมติด Italian Snap เนี่ย พอเราดึงกางเกงใส่กางเกงตึงๆนะครับ จะเห็นว่า เจ้า French fly ข้างในเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนัก ทำให้ซิปเนี่ยไม่ถูกดึง จนตึงโป่งนะครับทำให้กางเกงเนี่ยอยู่ทรงเรียบสวย แล้วก็ ไม่ต้องกลัวซิปจะแตกระหว่างเดินทางอะไรด้วยนะครับ กางเกง Kontra Air เนี่ยนะครับ คำว่า Air ก็คือเป็น บอกว่าเป็นกางเกงที่ มีระบบถ่ายเทอากาศระบายอากาศอยู่ในตัวไม่ได้มีพัดลมนะครับ แต่ว่ามีจุด ระบายอากาศอยู่ถึง11จุด ในกางเกงตัวนี้ นะครับ โดยที่ ตอนที่เราใส่เนี่ยสังเกตดูครับ ไม่เห็นนะครับว่ามีช่องเจาะ ไม่เห็นเลยทำเป็นกางเกงธรรมดาธรรมดาแต่ว่าถ้าเราพลิกข้างในออกมานะครับเราจะเห็นจุดระบายอากาศเหล่านี้ซึ่งมี เนื้อผ้าตะข่ายอย่างดีอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะเป็นช่อง ซ่อนไว้ให้อากาศระบายออกมาได้นะครับ ถึง 11 จุดก็คือ กระเป๋าหน้าคู่หนึ่งนะครับ กระเป๋าหลัง บริเวณกระเป๋าหลังข้างในก็เป็นตะข่ายระบายอากาศนะครับ เป้า <laughs> ก็ระบายอากาศ ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็น ตะข่ายเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ถ้าร้อนมากๆ สามารถจะเปิดซิป ให้อากาศออกได้ด้วย ด้านนี้ครับ ด้านหลังของเข่า ครับมีอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้นะครับตาม ขอบกางเกงต่างๆ ก็จะเป็นหมุด ที่ ยึดอย่างดีนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง การเย็บตะเข็บสังเกตดูครับประณีตมาก กางเกงของ kuhl ทุกตัวนะครับ จะมีกระเป๋าโทรศัพท์อยู่ นะ จะเห็นว่าหยิบง่ายใส่ง่าย แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นระหว่างเดินทางนะครับ ผมทดลองมาแล้วเขาออกแบบไว้ กันการหล่นจาก ที่เราจะเดินนะครับ จะนั่งโทรศัพท์ไม่มีหล่นเลยครับ ก็ช่วยได้ดีมากสำหรับการพับพกโทรศัพท์ อันนี้เป็น signature สำคัญของ kuhl เลย มีในกางเกงทุกตัวของ kuhl ครับ ด้านอีกข้างหนึ่งครับ ข้างซ้ายก็จะมี กระเป๋าเล็กๆอีกหนึ่งอันนะครับ จะไว้ใส่ อะไรก็ได้ครับ ของเล็กๆน้อยๆจะบางคนอาจจะเหน็บมีดพับ multi-tool ต่างๆไว้ในช่องนี้ได้นะครับ คนที่ kuhl เนี่ยบอกผมว่า ถ้าจะดูคุณภาพของกางเกงให้พลิกข้างในออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ดูวัสดุกับฝีมือตัดเย็บ ก็เราลองมาดูกันครับ ตรง กระเป๋าเนี่ยนะครับ จะเป็นจุดที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะซื้อกางเกงราคาแพงแค่ไหนลองควักกระเป๋ามาดู กางเกงยีนผมบางตัวแพงๆเลยเนี่ย กระเป๋าเนี่ยเป็นผ้าที่ถูกที่สุดที่เขาจะหาได้นะครับ แต่ของ kuhl ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ของ kuhl เนี่ย วัสดุตรงนี้เป็น ผ้าตะข่ายที่นิ่มมาก แต่ทนทานเหนียว แล้วก็ตัดเย็บอย่างดีนะครับ ตะเข็บ2ชั้น เก็บริมอย่างดีหมด ไม่มีเศษวัสดุอะไรเหลือเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่า กระเป๋าเราเนี่ย เป็นที่ใส่ของมีค่า นะครับ ถ้าใส่วัสดุไม่ดีเย็บไม่ดีเราก็จะสูญเสียของร่วงหลุดลงไป อีกประการก็คือว่า ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่สัมผัสกับเนื้อ ข้างในที่ขาเรา เพราะฉะนั้นมันสำคัญครับที่จะต้องใช้วัสดุดีๆ นิ่มๆ สัมผัสและนุ่มสบาย ครูบอกว่ากางเกงหลายๆตัวเขาวัสดุที่ใช้ข้างในทำกระเป๋าเนี่ยแพงกว่าวัสดุข้างนอกอีก ก็กางเกง kuhl นะครับ จากยูทาห์สหรัฐอเมริกา แต่ว่าเหมาะมากสำหรับอากาศบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ Kontra Air นะครับ ซึ่งโดดเด่นทั้ง เรื่องของวัสดุเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าพิเศษของ kuhl ไม่มีใครมีนะครับ ไม่มีใครเหมือน 2 ก็คือเรื่องของการออกแบบที่ เมื่อกี้อธิบายไปยืดยาวครับว่าทำให้มันใส่สบายใช้งานได้คล่องตัว ระบายอากาศได้ดีทุกอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือฝีมือการผลิตที่ผมชี้ให้เห็นตามจุดต่างๆว่า มันตัดเย็บมาอย่างประณีตแข็งแรงทนทานมาก เป็นกางเกงที่น่าใช้มากอีกตัวนะครับ kuhl Kontra Air